อร่อย อืม
แซ่บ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 อืม แซ่บหลาย
กรอบข้ามวันหนังไก่ทอดเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งล้างหนังไก่ให้ดีๆ ใส่พริกไทย เกลือรสดีใส่น้ำตาลนิดหน่อยแป้งทอดกรอบน้ำเย็นจัดอย่าฟ้าวใส่หลายทยอยใส่เอาเคล็ดลับเลยเด้ออยากใส่กรอบก็นี่ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะปริมาณการใส่กะเอาให้แป้งข้าวโพดหน่อยก็แป้งทอดใส่น้ำเย็นจัดเหมือนเดิมผสมให้เข้ากันเหนียวซ้ำนี่แหละพอดีบ่ต้องเหนียวหลายกระทะใส่น้ำมันให้ฮ้อนน้ำมันนี่ให้ใส่หลายๆค่อยเอาหนังไก่ลงไปยายเป็นไปได้ก็ให้ใส่เทละชิ้นเดี๋ยวมันสิติดกันใส่หนังไก่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วค่อยเพื่อให้แป้งเขาเซ็ตตัวก่อนนี่คนไปคนมาก็เหลืองอุ่ยหุยเป็นตะแซบบอบาดที่นี่หนังไก่แล้วขาดบ่ได้กับสีตำบักขงตัวบาดที่นี่ใส่บักกอกหวานๆจ้วยๆคนสงสัยว่าทำไมเว้าไทยอ๋อมี
กรอบ เคล็ด ต้อง กรอบ ข้าง น้ำมัน ค่อย ใส่ ทิม คน นี่ หลาย
เอฟ ซี บางคนอีสานบอกฮู้เรื่องฉันก็เลยเว้าไทยจ้าก็แหล่ๆดำๆนั่นคือไส้กรอกห่อแป้งเวียดนามเด้อใหญ่บอกเอาไม่ไหม้ดิฉันก็เลยจัดไม่ไหม้ให้เลยจ้าผ่านชิว่า
ฟัง ดิ ก้า พ่อ
ส่วนสมพ่อใหญ่ซดตำบักหงเลยบัดที่นี่ซดเอาซดเอา
อู้แต่
ที่แรกว่าสิตำหน่อยๆได้บักฮงว่าสิใส่น้ำว่าสิซดน้ำได้ว่าย่านพ่อใหญ่เรากินหมดก่อน ถ่ายคลิปไปคลิปไปพ่อใหญ่นี่ซดเอาซดเอา ไปเอามากเลยได้ตำหลาย เป็นหาง กินข้าวกับหยังมาเนี่ย
อืม ใส่กับตำบักหุ่ง
ใส่กรอกกับตำบักหุ่ง
ใส่กับตำบักหุ่ง
อืม
เอาหัวอยู่อยู่
Put here, just put here. กินเลย เอาไว้นี่เอาไว้นี่เดี๋ยวมันจะโดนส้มตำมันจะเผ็ด
เอาเอาพูดคุยวัน
เฮ้ยเฮ้ย
อืม อืม เห็นไหม อืมเอาเนี้ยอันเล็กๆ Put here, put here, don't put there. Just eat when you eat, just eat.
เราจะว่ามั้ง
เอาไหมเนี่ย
Yeah.
อืมเดี๋ยวอ่ะ กินเลยกิน กินข้าวเหนียว มีผ้าไข่สดตำบักหุ่งมาดิ อืม ใช้ช้อนกลาง
ว่าเออตัวไหน
อืม
ตัวที่ตัวไหน
อืม แซ่บครับ เฮ้ยอันนี้มันอร่อย
อืม แซ่บ